ทุกคนกันด้วยวันนี้มาอยู่กับผม Tan Gnvb ในเกม Art of War และวันนี้เราจะมาเล่น เอออะไรอะแบบยึดปราสาท อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในคลิปที่แล้วว่าผมจะเล่นอันนี้เลย หลังจากที่ผมลงคลิปเสร็จ นะฮะ เพราะผมอยากเล่นมาก ผมเห็นเพื่อนมันเล่น เลยอยากลองเล่นเคมาลอง หลายคนอาจจะเคยเห็นเกมแนวนี้มา บ้างนี่ เราต้องส่งทหารออกไปตื้อตื้อตื้อ ที่ฐานมันก็จะแทรกทหารมาเรื่อยๆก็ส่งไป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 ให้หมดเต้เลย เอาบุกไปบุกไปบุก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  อย่ายั้งอย่ายั้งไม่ต้องยั้งพังพังพังเออเออยึดหมดแล้วชนะ ได้เงินโคตรเยอะเลย เฮ้ยเก็บเงินง่ายดีนะเนี่ย นี่เล่นง่าย มีการอัปเกรดด้วยนะ อัปเกรดที่ทหารตายยกตีเลยเฮ้ย ใช้แรงงานคนเยอะเกินไปทหารตายหมดเลย ทหารเหนื่อยตาย อะไรจะอนาถขนาดนั้นส่งไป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  มันฐานป้อมธนู มันป้อมธนูมันยิงเราตายหมดเลยก่อนที่จะเข้าไปยึด โอเคยึดได้ละ ป้อมธนูอัพอัพอัพ ศัตรูน่าจะไม่มา แน่นอน จะอัพทำไมวะก็บุกไปเลยเด้ โคตรมัน อืออือชนะแล้วเนี่ย ตื้อโอ้โหเงินขึ้นโคตรไว เนี่ยได้อีกแล้วห้าพัน ไหนเนี่ยคูณสอง ใช้ยังอะ คูณสองอยู่ไหนมาดูกัน คูณสองอยู่ไหนอันนี้กล่องอะไร ได้กล่องมา ฟรี อยู่ไหนวะ มีไหมเนี่ย อันนี้รางวัลประจำตระกูลอะไร ไม่น่ามี มันใช้ไปแล้วหรือเปล่านะ ใช้ไปแล้วมั้งเล่นต่อเลย ไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใด อุ้ย อัพก่อน เบงเบงเบงส่งทหารไปยึดดิ ไปกันกี่คนเนี่ย เบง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 ไม่พอไม่พอเบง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 เอาไม่พอ เร็วๆเดี๋ยวฟังมันสร้างทหารมาอีกเอาเบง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 เฮ้ยมันไปกันทีละคนสองคน ไม่พอ เออ เดี๋ยวสร้างทหารมาเร็วๆดิ ชักช้า ยืดยาด มันสร้างทหารมาสิอีกแล้วเนี่ย โอ้โหยังจะแพ้ ดูนั่นมันมาตีข้างๆว่าแล้วล่ะ ฮะ เราแพ้เหรอเนี่ย เป็นไม่ได้ อัพฐานกันเนี่ย หัวร่อนหัวร่อน อืมทหารต้องอดอยากตาย ให้ทหารมันมาอัพฐานจนตายนะ แม็กซ์ สร้างทหารอย่างเร็ว ลุยลุยลุย ไปกันเป็นกองทัพ <coughs> ยึดไม่ได้ก็แปลก เออ อัพ เร็วส่งคนไปช่วย ไปดิ ไม่ได้แน่เลยอื้อเอื้อเอื้อไปตายฟรีเอื้อ ตอนที่ศัตรูกำลังอัพเนี่ยหรือเรากำลังอัพเนี่ย ถ้ามันบุกมาหรือเราบุกไปเนี่ยมันจะได้เปรียบมากๆเลยนะเพราะทหารมันกำลังจะลด ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นมันลดอะ เวลาอัพอะทหารลด เออยี่สิบเอ็ดคนโคตรเยอะ เราจะระดมทัพไปตรงกลางที่เดียว เนี่ยทหารมันลดอะทหารมันเหนื่อยตายหมดเลย เฮ้ยมันมายึดตรงกลางมันมายึดตรงกลาง ยังไม่พอเราไปเสริมอีก เอื้อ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 ยึดได้เอื้อ เอื้อระดมทัพระดมทัพ ระดมทัพ <laughs> สี่เสียนะจากบุก เสียนะจากบุกเสียนะจากบุกเสียนะจากบุก โคตรเกรียน บุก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 ไม่ต้องทำอะไรแล้วบุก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 ชนะ โคตรเกรียนเสียนะจากบุก ต่อต่อต่อไม่หยุดพัก อัพก่อนดิรออะไรล่ะ เดี๋ยวเราต้องยึดฐานธนูก่อนอันดับแรก อุ้ย มันอัพฐานเวลสองสองอันเลย อัพมั่ง ทหารตายทหารตายหมดยกไป อ่ะส่งไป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  โบบาโบบา แปงแปงไปตายกันทีละคนสองคนเพื่อ เออก็จะได้ยาก ลำบากยิ่งนะ แล้วดูทหารแต่ละทีมแต่ละตี้ บูบูบูโบก เบงเบงเบงยึดได้สักที อัพด้วยอัพ มาช่วยหน่อยดิ โบก โบกยึดให้หมดอุ้ยโดนยิงอุ้ยโดนยิงเออยึดได้ มัน มันอัพอะมันอัพมันอัพมันอัพ เดินส่วนทางกัน เฮ้ย ลุย กันไป ไปกันอาณาจักรละห้าตีห้าเอ้ยห้าคนห้าคนตีละตีละห้าคน พูดอะไรเนี่ยสับสนน่ะ ดูดิ แล้วดูอัพ ตรงตรงที่ผลิตทหารนี่ตายหมดแล้วเนี่ย โอ้ยดูมันอัพอัพเวลสี่ คิดได้เนาะ ระดมพล ระดมพล ทาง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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอาณาจักรระดมพล เออชนะแล้ว ทหารยังเดินกันเป็นระวงอยู่เลย เฮ้ยได้เพชรใหม่ มา โอ้ยอยู่ตรงกลางเลยโบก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  เต็ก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  บุกเต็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 กเออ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 ได้สักที เราจะตีด้านซ้ายบนก่อนแล้วค่อยลงไปด้านขวาล่าง ลุย ตืดตืดตืดเอือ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  เอือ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  อัพก่อนดีกว่า ส่งคนไปคุ้มกันด้วยเดี๋ยวตายเวลามันบุกมาตอนเราอัพสวยเลยเนี่ย เฮ้ยดูมันส่งพลไปโอ้โห พลมดแดง ต้องสู้กับคนมดน้ำเงิน เฮ้ยมันจะมาบุกหรือเปล่าวะ ลุย ไม่ต้องได้พักสู้เสร็จก็โดนยึด อืม เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเออเออคุ้มกันคุ้มกัน ทหารตายกัน เป็นระนาวเลย ตอกแตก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  ตอกแตกตอกแตกตอกแตก เสียงมันช่าง ไพเราะยิ่งนัก เสียงตอกแตกตอกแตก บุก เอื้อด้านซ้ายอีกเอื้อด้านขวาอีกเอื้อ ด้านขวาอีกเอื้อ เฮ้ยมันแพ้เอ้ยเราแพ้ได้ไงบุก อืออืออะเออเออยับเยินเออ ทหารเยอะอีก เยอะเกินอีกทหารเยอะอีก ทหารเป็นสามสิบสี่สิบคนเลยอยู่ที่เดียวกัน เฮ้ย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 ต้องไปในจังหวะนี้ต้องไปในจังหวะนี้ ลังมดแดงมายึด แล้วมันพ่ายแพ้เรามาต่อ เราจะอัพให้มันแม็กซ์หมดทุกอัน ไม่ทันได้ทุกอัน เราจะมาดูเอ่อรังมดแดงเคลื่อนที่ รังมดน้ำเงินดิรังมดแดง สับสนนะเนี่ย มามามาอยู่ที่เดียวกันอยู่ที่เดียวกันเฮ้ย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  ได้นะได้นะ บุกยึดนะได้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 นะเออเน่ากันหมดเลย แล้วจะสะสมกำลังพลไว้ทำไมวะอะไรเนี่ย อู้ได้ของดี ได้อะไรไหมเนี่ยอันนี้ได้อะไรอ่ะ โอ้สุ่มหนึ่งดาวหายาก อัพก่อน ยังไม่บุกเยอะ มันยังไม่บุกหรอก ฝั่งมันจะอัพให้เวลเวลสี่เวล เวล max ก่อนแล้วค่อยบุกอะ มันเริ่มส่งทหารให้กันไปมา ฮึบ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  เอื้อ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  ไปกันสามคนไปตายฟรี เฮ้ยมันบุกแล้ว เวลสามมันบุกแล้วเหรอ มันไปเลย เกือบสิบคน เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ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  เอื้ออัพ สามป้อมเท่ากันเอ้ย สามที่ไหน สองป้อมไม่เท่ากันด้วย เฮ้ยมันตีตอนมาแล้ว อัพเลย ตีเสร็จอัพเลย อัพเลย เฮ้ยอันนี้เป็นทหารเหล็ก โอ้เลือดเยอะแต่ตีเบา ดาบใหญ่ซับเปล่าเลือดเยอะตีเบา ไอ้ตรงที่มันเป็นตัวทหารเหล็กเนี่ย กับพลธนู มัน เรียกว่าหอคอยธนูดีกว่ามันไม่ เออยังไงอะ มันไม่ผลิตทหารมันจะผลิตทหารเฉพาะตรง ที่มันเป็น เนี่ยเนี่ย เหมือนเหมือนโรงฝึกทหารน่ะเป็นหอคอยธรรมดา ที่เหลือ มันก็ฝึกนี่หว่า ทำไมตอนแรกเรามองว่ามันไม่ฝึกวะ มันก็มีข้อดีนะเอาทหารธรรมดาเนี่ย วิ่งไปตรงเอ่อฐานอันนี้แล้วมันก็ กลายเป็น กลายเป็นตัวเหล็กหมดเลย ใช่ แต่ถ้าเกิดเราไปเงี้ยไอ้พวกเนี้ยจะแค่วิ่งผ่านมาอย่างเดียวมันจะไม่อัพ เข้าใจไหม ดูนี่ดิเออมันวิ่งไปตายกันอย่างเดียวเลยเออเออเออ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เดินย้อนกลับมาเดินย้อนกลับมาเดินไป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 เดินเดิน ไปอัพก่อนไปอัพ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 เป็นตัวเกาะไปอัพเป็นตัวเกาะ ไปอัพเป็นตัวเกาะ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 อ่าอัพเป็นตัวเกาะ สามอาณาจักรวิ่งไปอัพเป็นตัวเกาะหมด ร้อยกว่าคนเกือบสองร้อยแล้วตอนนี้ คืออะไรมันวิ่งไปตายกันหนู ลดหนึ่ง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 ทหารล้นเหรอ ทหารล้นประเทศเหรอ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าคนวิ่งไป ลังมดดำมดดำลังมดดำโอ้โหดูมัน เฮ้ยเป็นร้อยเหมือนกันเอื้อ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  มันวิ่งย้อนสอนมา เฮ้ยสู้ไม่ไหวเป็นไปได้ เก้าสิบเก้าคน สี่อาณาจักรเท่ากันแต่สู้กันไม่ไหว เอื้อเอื้อเอื้อมาเสริมกันไปมาตุยตีกันไปมา ศึกโคตรยาวนาน ในในในจังหวะนี้แหละตอนนี้มันกำลังเผลอ เดินเลยไปตีอาณาจักรอื่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ จะไปกันอย่างเดียวเอื้อ เอื้อ เอื้อไม่น่าเล่นเลยอะเป็นตัวก่อมันเลือดเยอะอย่างเดียวตีเบาเบา เนี่ยเนี่ยกลับมาเป็นตัวธรรมดาเดี๋ยวนี้เลยนะ เกาะมันแค่อึดถึก แต่ตีเบา ใช่ ชึบ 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 เร็วเร็วไปรวมพลไปรวมพลเดี๋ยวมันมายืด ไปรวมพล ไปรวมพลตรงนู่นไปรวมพลตรงนู่น มันมาแล้วไปรวมพลไปรวมพลไปรวมพล ไปรวมพลไปรวมพลเร็วเร็วเร็วร้อยกว่าคนเนี่ยลุย ลุย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตีกันตายกันไปมา ลุย แล้วดูมันเดินย้อนสอนกันอึ้ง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  เฮ้ยยึดกันในช่วงชุลมุน ได้ไง นี่มีตั้งเยอะไปช่วยเร็วไปช่วยไปช่วยไปช่วยมันมากันเป็นร้อยเลยไอ้มดแดงมดแดงมันมากันเป็นร้อยเลย อุ้ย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  มดแดงมากันเป็นร้อย เรียบร้อยกันเป็นตัวเกาะตีเบาหมดเลย <laughs> อ้ายมากันฐานก่อน อือย้อนไปตีตีหน้าตีมันตีหน้ามัน โดนย้อนน้อยยักใช่ไหมน้อยนักใช่ไหมโดนตีหน้าหักโดนตีหน้าหัก โดนตีหน้าหักหน้า <laughs> ยึดกันไปปะเออโอ โดนตีหน้าหัก ลุยเกลือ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 มีหลาย มีหลายสีเหลือเกิน สีดำสีดำ สีฟ้า เฮ้ยชุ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 โบก เนี่ยโดยเฉพาะสองอาณาจักรนี้นะ เนี่ยรวมรวม รวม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 กลายเป็นตัวธรรมดาซะนะ มันมันไม่อึกทึกทนเอ้ยมันอึกทึกทนแต่มันตีเบา ใจนะ ใจนะเข้าใจนะ อาณาจักรนะทุกอาณาจักรนะลุยหน้าลุยหน้าซ้ายขวาเลยนะโดนล้อมเอื้อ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  เอื้อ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 ชนะ เล่นซะนานเลย ด่านเดียวเองนะ เฮ้ย กำลังเสริมอ่ะ เสริมไม่ได้แล้ว เอาซวยแล้วตายตายอย่างเดียวโอ้ เอาใหม่ได้ไหมเนี่ย เอาใหม่ดิ โอ้ย อัพสองอันนี้พอ อันกลางก็ต้องอัพ บอทฉลาดไว้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว ฟ่วย ฟ่วย ซวยเลย ทำไงเนี่ย ตายเถอะ ให้ตายเถอะโรบินบุกไปทั้งอาณาจักรนี่แหละมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดไม่ต้องยั้ง ตายกันเป็นระนาวเลย โอ้ เอาแล้วมันบุกมารอบด้านเลยยิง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  เอาแล้วแพ้แน่เลย เอาแล้วเอาแล้วอะไรใครทักมาไปก่อน อุ้ยโดนยิงอักอักอัก ไม่ไม่ไม่มันมาเสริมมันมาเสริมมันมาเสริม แย่กว่าครั้งที่แล้วอีก ครั้งที่แล้วโดนยึดแค่ป้อมเดียวอันนี้โดนยึดสองป้อม เหตุเกิดเพราะมัวแต่อัพ เอาเอาทำไงเนี่ยมันมาอ้า มันมาลุมสกรรมอะไรอ้าว มันมาลุมสกรรมอะไรเนี่ย มันรวบรวมพล มันเอาละอันนี้ไปทำไมไอ้นี่ไปทำไม มันจะไปทำไมวะไอ้ป้อมอ่ะไอ้ตัวป้อมธนูมันไปทำไมอ่ะ ตายยกตีอีกแล้ว โอ้ ยึดไปยึดมาอันนี้ยาก อันนี้ยากจริง บอทฉลาด ตอนแรกบอทงู เราได้ข้อคิดว่าอันไหนเราอัพอันนั้นเราตาย เอ็งยึดอันนั้นใช่ไหมเรายึดอันนี้ <laughs> เพื่อ แบ่งเป็นสองอาณาจักร กลายเป็นอาณาจักรธนูที่ไม่สามารถผลิตใครขึ้นมาได้เลยมีแต่ตายกับตาย ทำไมมันตายเรื่อยๆเลยอะ เอาแล้วกดอัพอ้า <laughs> เน่า เน่ามีแต่เน่ากับเน่าตายสถานเดียวอย่างนี้ไม่มีตัวผลิตอีก อะไรวะ มึนแล้วนั่นเนี่ย เสริมนู่นไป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 เสริมนู่น ปล่อยมันยึดไป ไปนี่ไปนี่มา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 นี่ เอื้อ อัพตรงนี้ แล้วก็ส่งคนไปช่วยตรงนี้ เร็ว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  อื้อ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  อัพตรงนี้ แล้วก็ส่งคนมาตรงกลางนี่ มันจะมีน้อยนิดก็เหอะ แม็กซ์ อัพอีก ส่งคนมานี่ อันนี้ส่งคนมานี่ เยอะไปป่ะเนี่ย อย่างนี้เราวางแผนมาดี ส่งอันนี้ไปนี่ส่งอันนี้ไปนี่ส่งอันนี้ไปนี่ มันยิงมาแล้วตีกลับเออ อันนี้มันนี่ใช่ไหมแล้วเอาแล้วกดอัพทำเอาโดนยึดเองแล้วกดอัพทำไม ยึดคืนไม่ได้ด้วย อ้ายเน่าหมดเลย แผนเสียแล้วนิ้วไปกดโดนอัพอะ อัพใหม่หมดด้วย นี่ส่งคนมานี่นี่ส่งคนมานี่ เดี๋ยวโดน มันอาจจะสวนมาก็ได้มันอาจจะสวนมาก็ได้ ไม่ พอฉันเริ่มจะอัพได้มันก็บุกมาเยอะ อ้า ไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน ยิงมันนี่มันตีมันเด็ด ด้านซ้ายบนซ้ายซ้ายบนซ้ายบน ไปตายกันอีก หมดตี เริ่มแผนใหม่ แผนเดิมแหละ แต่ห้ามพลาดแม้แต่เสี้ยวเล็บ ไป ชวิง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 เออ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  ชึง เอาซวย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  ไอ้หน้าเป็ดไอ้เรารีบมายืนทำไมตอนฉันอาบ คือมันจะโชคดีอะไรขนาดนั้นพอมันปล่อยมาถึงก็กดอัพ นั่นแหละ พัง เอื้อโดนตีแตก เอ้ามันยึดไม่ได้โอเคยึดได้ อันนี้ส่งคนไปนู่น อัปเกรดนิดนึง ตรงนี้อย่าเพิ่งอัพ รอรอคนเยอะๆกัน อีกสองคนมาตรงนี้ นี่กดอัพ ส่งคนมาตรงนี้นิดนึง บอกว่านิดเดียวมาตั้งสิบกว่าคน นี่ยังไม่อัพรอมันโอเคอัพ ตรงนี้ อัพส่งคนมานี่ มันจะบุกมา อย่างแน่นอนฉะนั้น ระดมทัพมันลมระดมทัพมันลมทัพมันลม อือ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  ส่งคนขึ้นไป โอเคตอนนี้เราต้องห่วงข้างข้างซ้ายบนและฐานซ้ายบน น่าเป็นห่วงยิ่งนัก เขตซ้ายบนแม็กซ์ เป็นที่เรียบร้อย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยหาเรื่องอ่ะหาเรื่อง เสริมแป๊บ นี่มานี่ นี่ส่งคนมาอ้าวเอายาวเอาเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาเร็วเน่าหมดเลย เฮ้ยรอด เป็นไปได้ ทหารเดินช้า ทหารต้วมเตี้ยมมา <laughs> ดูแผนดิ ลุย ลุย ติ๊ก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  เราไม่ควรบุกไว้อย่างนี้ เราควรที่จะ เอาไปรวมกันตรงนู้นรวมกันตรงนู้น เอามันนี่ เอื้อเอื้อ ตีมันจำนวนน้อยลง จากนั้นเราก็ส่งคนมาตรงนี้ คนได้เยอะๆแล้วก็ลงไปตีมันไปตีมันไปตีมันไปตีตีไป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 ตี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  ชนะ ในที่สุด ยากอะไรขนาดนั้นวะโอ้โหแค่ด่านเดียวกินเวลาไปครึ่งชั่วโมง วันนี้บายนะ โอ้โหครึ่ง